ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างตั้ม กกอกนะคะ ปีนี้ มวลน้ำมหาศาลมวลน้ำมหาศาลทำไมมาทางข้าง <laughs> นะคะ น้อง น้ำคือข่างคะนี่ค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ มาทำไมนี่มาทำไมนี่ อันนี้คือที่มาจากข้างบนเนาะ ทีนี้นะน้ำมันมาจากตรงนี้ค่ะ นี่ เนี่ย น้ำมันมาจากข้างๆนะคะ ข้างบนคือ ข้างบนคือนา ข้างบนคือนานะคะ ปีนี้ทำไมมันไม่มาจากข้างบน จากจากอันห้วยข้างบนน่ะ จากบ้านลุงพลน่ะ แต่มันมาทางนี้นะคะ นี่ มันมาข้างๆนะคะ ตรงนาข้างๆอะค่ะ สู่ม้าอย่างม้าอย่างนี่ พากันมาทำไมนี่ นี่ มาจากข้างๆ <laughs> นะ หลายน้ำเด้พี่น้องเลย หลายก็เตเศร้าเด้ตอนนี้ก็เที่ยงเที่ยงแล้วนะคะ ตอนนี้เที่ยงแล้วนะจ๊ะ ไปทำไมเอามา มา อืม ค่ะ ฝนตกทุกวัน โอเลี้ยงขึ้นมาลูกขึ้นมา เอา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 มึงมึง มึงจะตามไปทำไมโอเลี้ยงมาเดี๋ยวนี้ ไปแล้ว มึงสิหลอดบ่ตกน้ำตายซะละเนาะ นี่นะคะน้ำ ปีนี้น้ำน้ำมาน้ำมันมวลน้ำมหาศาลมาจากข้างทางข้างนะคะ ข้างๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดู ต้นน้ำ อันที่มันเป็นห้วยนะคะ ว่าขึ้นทางไหนเนาะ พอดีมาซักผ้านะ เมื่อกี้นี้เราถ่ายจากตรงนี้นะคะ น้ำไหลมาจากข้างๆเนาะ เนี่ยค่ะ ไหลมาจากตรงนั้นนะคะ อ๋อทางนี้แห้งนะคะ <laughs> นี่หลังบ้าน ลุงป้านะคะ ฝั่งนี้ไม่มีน้ำ ปกติน้ำจะมาทางนี้นะคะ นี่ แห้งเลยจ้า เพราะที่นี่น้ำมันอยู่ทางเทิงบุญแม่ ค่ะ อันนี้ห้วย น้ำอยู่ข้างบน <laughs> น้ำอยู่ข้างบนนะจ๊ะ นี่ห้วยนะจ๊ะ แล้วอันทางมาของน้ำคือแห้งมาก ทางนี้ นะ นี่ มาแล้วเหรอ เลี้ยงมา อุ้ยลมพัด ลมพัดไอ้นี่อู้ย เปียกหมด น้ำมันมาจากทางเทิงพี่จ้ะเทิงพี่ นี่ อันนี้คือห้วย <laughs> มันคือมาทางนี้น้ำน่ะ <laughs> โอ้ยน้ำอันนี้ก็คือน้ำหลากเนาะ สีน้ำมันจะเป็นแบบนี้นะคะ น้ำหลากเนาะ มาจากข้างบนนะคะ ข้างบนนานะ นี่ ลงตรงนี้แหละเนี่ย ทะลุลงมาตรงนี้นะคะ มองนี่ก็กอนอใหม่ไล่จ้ากอนี่นอใหญ่อีหลีเด้บัดนี้มันออกนอนั่น น้ำท่วมแล้วบาดตอนนี้ ค่ะ นี่นี่ตรงนี้นะตรงนี้นะ ตรงตรงนี้ไม่แน่ใจว่าตรงไหนแน่นะน่าจะเป็นตรงนี้นะคะ อ่าที่เมื่อก่อนอ่ะ มันมีตาน้ำมันมีน้ำผุดขึ้นมาเนาะ ทีเนี้ยอ่าพอหลายๆปี ดินมันทับถมมันก็เลยไอ้นี่ไปอะนะคะก่อนหน้านี้ตอนแม่แม่พอลลี่มีชีวิตอะนะ จะทำอ่าเขาเรียกว่าน้ำสางนะแม่เขาเรียกว่า ทำอันขุดแกจะขุดขุดให้เป็นสี่เหลี่ยมนะคะแล้วน้ำมันก็จะผุดตรงนี้เราจะขาดกินน้ำตรงนี้นะ อืมเมื่อก่อนมาสวนมาไร่อ่ะจะกินน้ำตรงนี้แหละ ทีนี้ อ๋ออยู่หลายปีหลายปีมาแล้วพอพอมีฝนตกแล้วน้ำมันจะหลากมาแล้วมันก็ถม ถมถมไอ ไอ้ดินนะคะ และตรงนี้นะคะ ก็มีเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผู้รู้อ่ะ บอกว่าเป็น เหมือน ประตู ประตูนาคาหรือว่าแบบเหมือนเหมือนไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเหมือนเหมือนกับทางทางของของขององค์ปู่อะค่ะ ตรงเนี้ยแหละ อืม นะ <coughs> ถ้าสมมุติว่า เราเอาเสียมมาขุดน่ะ น้ำมันจะขึ้นมาจากดินนะตรงเนี้ยพี่น้อง อืม อันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะ มีจริง เอานะ ถ้าเอา เอาเสียมมาขุดน่ะ น้ำมันจะซึมขึ้นมา มันเหมือนเป็นเป็น น้ำผุดอะ ค่ะ แต่ถ้าจะขุดต้องขุดลึกหน่อยเพราะว่าดินมันเริ่มดินมันทับถมมาเยอะ อืม นะ ก่อนก่อนหน้านี้ น้ำจะไหลตลอดเลย ไหลแล้วมันมันก็จะไหลลงไปห้วยนี่แหละ อืม ไหลห้วยนี่แหละ นะแล้วก็ตรงเนี้ย แม่ แม่พอลลี่อ่ะก็ ตั้งศาลเนาะตั้งศาลก่อนหน้านี้จะไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นตรงนี้นะคะ จะตั้งศาลตรงตรงต้นไม้ต้นเนี้ย ต้นไม้แดงเนี่ยค่ะ เป็นศาล ตายายศาลเพียงตานะคะ อืม แล้วก็พอลลี่กับช่างตั้มก็ได้มีโอกาสเอ่อทำ เป็นศาลตรงนี้ขึ้นมานะคะ ค่ะ อืม แต่ลงมาตรงเนี้ยเย็นมากค่ะ ข้างบนอากาศร้อนแค่ไหนอะ บริเวณนี้นะคะ จะเย็นสบายนะคะ เอาจริงเลยนะ คือไม่ว่าจะอากาศร้อนแค่ไหนแต่ถ้าลงมาจุดเนี้ย จะรู้สึกเย็นรู้สึก สบายอะ่ะ มาผูกเปนอนได้เลยอะ่ะค่ะ เนี่ย ร่มรื่นแม่ก็ปลูกไผ่ไว้ กันกันดินทรุดนะนะกันดินสไลด์อ่ะนะคะ แกก็ปลูกไผ่ ไว้ เป็นแนว ค่ะ แล้วก็ก่อนหน้านี้แกก็จะปลูกอัน อะไรนะ เอาดอกกระเจียวมาปลูก เนี่ย ดอกกระเจียว อันนี้ก็ น้ำมันพัดไปหมดแล้ว ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ <laughs> มวลน้ำมหาศาลมาทางข้างนะคะ <laughs> แสดงว่าไม่ได้ผ่านหน้าบ้านลุงนะคะ ไม่ได้ผ่านข้างบ้านลุงเนาะมามาฝั่งนี้เลยนะคะ มาทาง อีกฝั่งหนึ่งนะคะ จากทางนาเนาะมาทางนี้นะคะ มานี่มานี่แล้วมาลงตรงมาลงห้วยที่เดิม มาลงห้วยนี้เหมือนเดิม แล้วก็ไปนู่น ออกออกบางทรายค่ะ ไหลสู่น้ำโขงค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลงคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ